สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ยังไม่จบเดโก้ประกาศลั่นบาร์ซ่าไม่ล้มแผนคว้าตัวดิอาซ เดโก้ผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของบาร์เซโลนาทีมแชมป์ลาลิกาสเปนออกมาประกาศชัดเจนว่าพลพรรคเจ้าบุญทุ่มยังไม่ยอมแพ้ในการดึงตัวลุยดิอาซปีกพลังใบของลิเวอร์พูลไปเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะเพิ่งโดนหงแดงตอบปฏิเสธข้อเสนอไปแล้วก็ตาม เมื่อเดือนที่แล้วนะครับบาร์เซโลนาเคยพยายามติดต่อขอซื้อตัวดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียในวัย ยี่สิบแปด ปีไปแล้วรายนี้แต่ทางลิเวอร์พูลได้แจ้งกลับไปในทันทีว่าดิอาซไม่ได้มีไว้ขายและไม่มีความต้องการที่จะปล่อยตัวออกจากแอนฟิลด์เนื่องจากผู้เล่นยังเหลือสัญญาอีกสองปี ก็ได้ด้วยกันบาร์เซโลนาเพิ่งปิดดีลคว้าตัวนิโกวิลเลียม ปีกทีมชาติสเปนมาจากแอตแลนติกบิลเบา โดยการจ่ายเงินค่าฉีกสัญญา หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐแต่เดโก้ยืนยันว่าพวกเขาจะยังคงมุ่งมั่นเพื่อเซ็นสัญญากับดิอาซต่อไป เดโก้กล่าวว่าตอนนี้ในตำแหน่งปีกเรามีแค่ลามินยามาลและราฟินญาเท่านั้นฟรันตอเรสตอนนี้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามากขึ้นเมื่อเราขาดลามินหรือราฟินญาคุณภาพของทีมก็ลดลงดังนั้นเราจึงมองหาตัวเลือกตามคุณภาพและต้นทุน มีเกณฑ์ชัดเจนว่าผู้เล่นทุกคนที่จะย้ายมาบาร์ซ่าต้องเชื่อมั่นในโครงการนี้นิโก้วิลเลียมไม่ได้มาในฤดูกาลที่แล้วเนื่องจากเราโฟกัสไปที่การคว้าตัวดานิโอโมแต่ตอนนี้นิโก้และคนอื่นๆแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาที่จะย้ายมาร่วมทีมเรามากขึ้น สุดท้ายแล้วคุณต้องทำตามขั้นตอนพูดคุยกับเอเย่นดูสัญญาแล้วดูว่าสโมสรต้องการให้จ่ายค่าฉีกสัญญาหรือเปิดใจพูดคุยกันในกรณีของนิโก้ค่าฉีกสัญญานั้นชัดเจนเรามีกลุ่มนักเตะที่ดีและเราอยากรักษาสถานะไว้แบบนั้นนักเตะอย่างนิโก้หรือลุยดิอาซมีทัศนคติที่ถูกต้องพวกเขากระหายความสำเร็จและนั่นก็สำคัญสำหรับเรา สำหรับลิเวอร์พูลไม่ต้องการเสียดิอาซซึ่งเป็นกำลังสำคัญในแนวรุกออกไปอย่างไรก็ตามเมื่อสัญญาของอดีตปีก เอฟ ซี ปอร์โตเหลืออีกเพียงแค่สองปีข้อเสนอจำนวนมากก็อาจทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจได้ในท้ายที่สุด ไม่มีทางเชลเลอร์ฟันธงหงแดงหมดสิทธิ์คว้าตัวอิซักล่าตะข่ายอลันเชลเลอร์อดีตกองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษและนิวคาสเซิล แสดงความคิดว่าลิเวอร์พูลจะไม่มีทางคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกฟอร์มร้อนแรงของนิวคาสเซิลไปล่าตะข่ายในช่วงซัมเมอร์นี้ได้อย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตกำลังมองหาดาวยิงเบอร์เก้ารายใหม่อย่างต่อเนื่องหลังจากเดวิดนูเยสและดีโกโจต้าฟอร์มฝืดอย่างหนักซึ่งมีโอกาสที่ทั้งคู่จะโดนปล่อยตัวออกจากแอนฟิลด์ในฤดูร้อนนี้ ขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็เพิ่งทุ่มเงินเป็นสถิติสโมสรจำนวนเงิน หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์คว้าฟลอเรียนเวียตจอมทัพทีมชาติเยอรมนีมาจากเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่น ซึ่งหลายคนก็มองว่าทีมของสล็อตต้องการกองหน้าอย่างอีซักเพื่อทำให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้น อย่างไรก็ตามในมุมมองของเชียเลอร์เชื่อว่าอิซักไม่มีทางจะย้ายไปลิเวอร์พูลแน่นอนโดยเขาพูดในรายการ The Red Is Football ซึ่งแกรี่ ลีนิเกอร์อดีตดาวยิงชาวอังกฤษซึ่งเป็นพิธีกรร่วมได้เสนอไอเดียให้อิซักย้ายไปลิเวอร์พูลเพื่อจับคู่ประสานงานกับเวียตในซีซั่นหน้า ลีนิเกอร์ถามเชียร์เลอร์ว่าคุณคิดว่าเวียตจะเล่นในตำแหน่งไหนผมหมายถึงเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลขแปดได้แต่ยังสามารถเล่นในตำแหน่งหมายเลขสิบได้ด้วยคำตอบเชียร์เลอร์ระบุว่าผมคิดว่าเขาจะเล่นอยู่ระหว่างสองตำแหน่งนี้ผมคิดว่าเขาจะยืนประจำการตรงกลางแน่นอนว่าโมซาลาห์อยู่ฝั่งขวาส่วนผู้เล่นอีกคนอยู่ฝั่งซ้ายเวียตเขาจะอยู่ในตำแหน่งหมายเลขสิบหลังกองหน้าและพวกเขาจะหมุนเวียนกันไปทำในสิ่งที่ต้องทำดังนั้นผมคิดว่านั่นคือตำแหน่งที่เขาจะเล่น ลินิเกอร์กล่าวต่อว่าใช่แล้วอิซักอยู่ในตำแหน่งหมายเลขเก้าใช่ไหมซึ่งเชียร์เลอร์ก็สวนกลับในทันทีว่าไม่มีทาง อย่างไรก็ตามนะครับนอกจากอิซักแล้วแหล่งข่าววงในหลายแห่งยังระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังจับตามองกองหน้าโปรไฟล์สูงคนอื่นๆเช่นวิกเตอร์โอซิมเฮนของนาโปลีจูเลียนอาวาเรสของอันโกมาริดและเบนจามินเชสโกของอาบาเลซิกด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สื่อดังเผยตามหมีล็อกเป้าคว้าดินก่อนเบนเข็มล่าตัวร็อบโบ เดอะไทม์นะครับสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานมาว่าแอตแลนติโกมาดริดได้ยุติความสนใจในตัวลูกาดีนแบ็กซ้ายแอสตันวิลล่าก่อนที่จะตัดสินใจหันไปโฟกัสในการเล่นตัวแอนดี้โรเบอร์สันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลแทน ดิโก้ซิเมโอเน่นะครับผู้จัดการทีมแอตแลนติโกมาดริดตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับแบ็กซ้ายที่มีประสบการณ์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยโรเบอร์สันกลายเป็นเป้าหมายที่เป็นไปได้และคาดว่าจะพร้อมย้ายทีมในราคาเพียงห้าล้านปอนด์เท่านั้นหลังจากลิเวอร์พูลกำลังจะได้ตัวมิลาสเคอร์เกตแบ็กซ้ายปอนมัดไปเสริมทัพ โรเบอร์สันในวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเพียงปีเดียวและอาจย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวในช่วงซัมเมอร์หน้าและการที่เคอร์เกตเตรียมย้ายเข้ามาก็ทำให้เขาจะต้องเจอกับสถานการณ์ที่ไม่มั่นคงกับการเป็นตัวเลือกแรกของหงส์แดงตามรายงานของเดอะไทม์อ้างว่าซิเมโอเน่ได้ยุติให้ความสนใจในตัวลูกาเดียนมาสักพักแล้วหลังจากที่ได้รับแจ้งว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสรายนี้มีค่าตัวสิบล้านปอนด์ขณะที่โรเบอร์สันจะมีค่าตัวที่ถูกกว่าครึ่งหนึ่งและมีประสบการณ์ในเวทีระดับสูงมากกว่า ขณะที่ลิเวอร์พูลก็พร้อมที่จะปล่อยโรเบอร์สันออกไปเพื่อถอนทุนคืนหลังจากทุ่มเงินไปถึงหนึ่งร้อยสี่สิบหกล้านปอนด์กับการคว้าตัวฟลอเรนเวียตและจิมมี่ฟิมปงมาจากเลเวอร์คูเซ่นนอกจากนี้คาดว่าพวกเขาจะต้องจ่ายอีกสี่สิบล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเกอร์แกสสำหรับโรเบอร์สันย้ายจากฮัลซิตี้มาเล่นกับลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยค่าตัวเพียงแปดล้านปอนด์โดยลงสนามไปรวมทุกรายการสามร้อยสี่สิบสองเกมซัดไปสิบเอ็ดประตูและพาทีมประสบความสำเร็จมากมาย หงแดงเหงื่อตกสียักษ์ใหญ่มาดริดเปเชบาเยิร์นอัลอิลานเปิดศึกชิงโคนาเต้หลังซอแวลถูกสัญญาใหม่ล่ม สัญญาเจ้าปัญหาอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับเหลือสัญญาเพียงสิบสองเดือนลิเวอร์พูลเสี่ยงเสียฟรีเหมือนกรณีเทนส์อเล็กซานเดอร์โน สถานการณ์ในแคมป์หงแดงลิเวอร์พูลนะครับกำลังร้อนรุ่ขึ้นทุกขณะเมื่ออนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้ประกันหลังคนสำคัญในวัยยี่สิบหกปีกำลังแขวนอยู่บนเส้นด้าย หลังจากการเจรจาสัญญาใหม่โซแวลล่มไม่เป็นท่าท่ามกลางการจับจ้องจากสี่สโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับและลีกซาอุดิอาระเบียที่พร้อมเปิดศึกแย่งชิงลายเซ็น ลิเวอร์พูลนะครับกำลังเผชิญหน้ากับภาพจำอันเลวร้ายที่อาจซ้ำรอยกรณีของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่ต้องเสียไปให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวเพียงน้อยนิดก่อนหมดสัญญาเพื่อหลีกเลี่ยงประวัติศาสตร์ซ้ำรอยสโมสรจึงต้องเร่งตัดสินใจอนาคตของโกนาเต้ที่เหลือสัญญาอีกเพียงแค่สิบสองเดือนและจะสามารถเจรจากับทีมต่างแดนได้ล่วงหน้าในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ รายงานล่าสุดระบุนะครับว่าจุดแตกหักสำคัญอยู่ที่เรื่องของค่าเหนื่อยโดยโกนาเต้ซึ่งปัจจุบันรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ต้องการอัปเกรดสัญญาฉบับใหม่ไปเป็น สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ตัวเลขดังกล่าวยังไม่เป็นที่พอใจของริชาร์ดฮิลผู้อำนวยการกีฬาของสโมสรทำให้การเจรจานั้นหยุดชะงักสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้นะครับทำให้หลายทีมยักษ์ใหญ่ตื่นตัวในทันทีคอร์ดออฟไซด์รายงานมาว่ามีเรอัลมาดริดปารีสแซงต์แชร์แมงบาเยิร์นมิวนิกและอัลฮิลาลต่างก็แสดงความสนใจและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอเพื่อดึงตัวกองหลังดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไปเสริมความแข็งแกร่งในแนวรับ ลิเวอร์พูลนะครับได้ตั้งเส้นตายไว้ที่ตลาดการซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กันได้สโมสรก็พร้อมที่จะขึ้นบัญชีขายโกนาเต้ทันทีเพื่อนำเงินไปลงทุนกับเป้าหมายใหม่อย่างมาร์เกฮีประกันหลังของคริสตัลพาเลซ บทสรุปของมหากาพย์นี้จะเป็นอย่างไรโกนาเต้จะได้สัญญาฉบับใหม่ที่ต้องการหรือจะถูกบีบให้ย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์แฟนบอลต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเพราะคาดว่าจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นก่อนสิ้นสุดตลาดการซื้อขายนักเตะรอบนี้อย่างแน่นอนนะฮะ เปิดมันสมองหงแดงริชาร์ดฮิวหมากเด็ดเบื้องหลังดีลประวัติศาสตร์และสายตาเพชรที่ประจักษ์ชัด มันสมองคนใหม่ริชาร์ดฮิวผอ.กีฬาคนใหม่ของลิเวอร์พูลกำลังพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารที่เก่งที่สุดในวงการ ไม่ใช่แค่ผลงานในสนามของเหล่านักเตะนะครับ ซัมเมอร์นี้แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังได้ประจักษ์ถึงความเฉียบคมของริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของหงแดงที่กำลังกลายเป็นหมากเด็ดเบื้องหลังความสำเร็จในการเสริมทัพยุคใหม่ของอาร์เนอ สล็อตอย่างแท้จริงผลงานชิ้นโบแดงที่สั่นสะเทือนวงการคือการเอาชนะยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปเพื่อปิดดีลฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะทีมชาติเยอรมนีโดยค่าตัวสถิติสโมสรหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ถือเป็นการประกาศศักดาครั้งสำคัญ นอกจากนี้การตัดสินใจที่เด็ดขาดในการทุ่มเงิน ยี่สิบเก้า ล้านปอนด์ฉีกสัญญาเจมี่ฟิมปงเข้ามาเป็นแบ็คขวาตัวหลักและการเจรจาสุดชันฉลาดในการปล่อยตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนให้กับเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สิบ ล้านปอนด์ก่อนหมดสัญญาแสดงเห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการสร้างทีมอย่างไรก็ตามความยอดเยี่ยมของฮิวไม่ได้หยุดอยู่แค่ดีลปัจจุบันแต่ยังสะท้อนผ่านผลงานเก่าสมัยที่เขาคุมบังเหียนที่ปอนมาดซึ่งเปรียบเสมือนเครื่องการันตีสายตาเพชรของเขา ดีนฮุยเซนฮิวเซ็นสัญญาดีนฮุยเซนจากยูเวนตุสในราคา สิบห้า ล้านปอนด์ผ่านไปเพียงฤดูกาลเดียวเรอัลมาดริดก็ยอมทุ่มเงิน ห้าสิบ ล้านปอนด์ค่าฉีกสัญญาไป เมลอสเคอร์เกตดึงมาจากอาเซตอัตมาด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านปอนด์และล่าสุดลิเวอร์พูลต้องยอมจ่ายเงินสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์เพื่อดึงตัวเข้ามาร่วมทีม อาริยาซาบานีอีกหนึ่งคนที่ฮิวเซ็นมาตอนนี้เปเอสเชให้ความสนใจและมีมูลค่าประเมินสูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ การที่ปอนมาดจอดทำกำไรมหาศาลเกือบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านปอนด์จากนักเตะเพียง สาม คนที่โรชันฮิวเป็นคนนำเข้ามานั่นคือหลักฐานชั้นดีที่บ่งบอกว่าลิเวอร์พูลได้มันสมองที่เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของวงการมาอยู่ในมือแล้วและนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของฤดูร้อนที่น่าตื่นเต้นสำหรับพลพรรคหงส์แดงเท่านั้น หงแดงเดินเกมไม่หยุดแหลงฉีกกระเป๋าอีก หกสิบ ล้านปอนด์ล่าโฟฟาน่าแต่มีเงื่อนไขสำคัญต้องโละเกียซ่าพ้นทีมก่อน เดินเครื่องต่อเนื่องแม้จะคว้าตัวเวียตและฟิมปงแล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเสริมทัพเล็งกองหน้าตัวใหม่แม้ตลาดการขายนักเตะซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะปิดดีลยักษ์ใหญ่อย่างฟลอเรนเวียตและเจมี่ฟิมปงไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าลิชันฮิลผู้นำการกีฬาและอาร์เนอร์สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลจะยังไม่คิดพักเบรกล่าสุดมีรายงานว่าพวกเขากำลังวางแผนกระชากตัวกองหน้าดาวรุ่งพุ่งแรงอีกหนึ่งรายนักข่าวชาชาทาวริเอลี่ได้เปิดเผยผ่านสกายสปอร์ตว่าลิเวอร์พูลกำลังสนใจอย่างจริงจังในตัวมาลิกโฟฟาน่ากองหน้าวันนี้คิดในวัย ยี่สิบ ปีของโอลิมปิกลียงแต่มีเงื่อนไขสำคัญคือสโมสรจำเป็นจะต้องปล่อยผู้เล่นแนวรุกออกไปเสียก่อนและคนที่อยู่ในลิสต์ก็คือฟาเรริโกเคียซา สำหรับค่าตัวของโฟฟาน่าก็ไม่ธรรมดาแม้โอลิมปิกลียงจะประเมินค่าตัวเบื้องต้นไว้ที่ สี่สิบสาม ล้านปอนด์แต่ด้วยความสนใจจากทีมอย่างเชลซีทำให้พวกเขาหวังได้ราคาที่จะพุ่งสูงไปถึง เจ็ดสิบ ล้านยูโรประมาณ หกสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวสถานการณ์นี้ทำให้การย้ายออกของเฟเดริโกเคียซ่าซึ่งต้องการโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อตำแหน่งตัวจริงในนามทีมชาติอิตาลีเพื่อลุยศึกฟุตบอลโลกกลายเป็นกุญแจสำคัญของดีลนี้รายงานระบุว่าลิเวอร์พูลพร้อมตั้งราคาขายปีกชาวอิตาลีรายนี้ในราคาที่น่าตกใจ เพียง เก้าสิบห้า ล้านยูโร ประมาณ สิบสาม ล้านปอนด์เท่านั้นเพื่อเร่งให้การย้ายทีมเกิดขึ้นโดยเร็วที่สุด แต่เรื่องราวยังซับซ้อนไปกว่านั้นโดยมี อาร์ เอส โรม่าและอัตแตลันตาเป็นสองทีมเต็งที่สนใจในตัวเกียซ่าซึ่งหากอัตแตลันตาคว้าตัวเข้าไปก็อาจเป็นการเปิดทางให้ยอดปีกฟอร์มร้อนแรงอย่างอาเดโมล่าลุกส์แมนซึ่งเป็นอดีตฮีโร่ซันแฮตทริกในนัดชิงยูโรปาลีกสามารถย้ายทีมได้และแน่นอนว่าลุคแมนก็คือนักเตะที่ลิเวอร์พูลกำลังจับตามองเพื่อยกระดับเกมรุกทางฝั่งซ้ายเช่นกันดีลที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนี้จะลงเอยอย่างไรแฟนบอลหงแดงคงต้องลุ้นกันตัวโก่งว่าสโมสรจะยอมปล่อยเคียซ่าในราคาขาดทุนเพื่อเปิดทางให้โฟฟาน่าหรือจะมีเซอร์ไพรส์คว้าลุคแมนมาแทน โคตรบ้าคลั่งเชเนเดอร์ชี้เป้าเอเกติเก้หอกใหม่หงคือส่วนผสมเนม่ากับเอ็มบัปเป้ หงแดงล่าหอกเบอร์เก้า ลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะตามคว้าตัวฮูโกเอเกติเก้กองหน้าชาวฝรั่งเศสเข้ามาเป็นอาวุธหลักคนใหม่ ลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าเสริมทัพไม่หยุดหย่อนนะครับ และเป้าหมายกองหน้าคนใหม่ที่กำลังตกเป็นข่าวอย่างหนักอย่างฮูโกเอเกติเก้ก็สร้างเสียงฮือฮาไปทั่ววงการเมื่อตำนานลูกหนังอย่างเวสลีย์ชไนเดอร์เอามาเปรียบเปรยฝีเท้าของเขาว่านี่คือส่วนผสมของสองซูเปอร์สตาร์แห่งยุคอย่างเนย์ม่าร์และคิเลียนเอ็มบัปเป้ การไล่ล่ากองหน้าเบอร์เก้ากลายเป็นภารกิจเร่งด่วนของหงแดงทันทีหลังปิดดีลประวัติศาสตร์คว้าตัวฟลอเรนเวียตมาร่วมทีมได้สำเร็จเพราะเป็นที่ชัดเจนว่าดาวินเวียตไม่ใช่คำตอบในแดนหน้าและกำลังจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมทำให้ตำแหน่งนี้ว่างลง เวสลีย์ชไนเดอร์อดีตยอดเพลย์เมเกอร์ชาวดัตช์ถึงกับต้องออกมาแสดงทัศนะด้วยความตื่นตะลึงหลังได้เห็นฟอร์มของเอเกติเก้ในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ผมอาจจะพูดอะไรที่บ้าคลั่งจริงๆแต่ผมก็จะพูดอยู่ดีผมคิดว่าเขาเป็นส่วนผสมของเนย์ม่าร์กับเอ็มบัปเป้ชไนเดอร์กล่าวอย่างหนักแน่น ผมคิดอย่างนั้นจริงๆเขามีความสง่างามแบบเนย์ม่าร์แต่ก็มีการเคลื่อนไหวแบบเอ็มบัปเป้ด้วยการเร่งความเร็วอย่างกระทันหันนั่นคือสิ่งที่เอ็มบัปเป้มีเช่นกันและเขาก็อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเด็กคนนี้มีศักยภาพสูงมากจริงๆคำกล่าวของชไนเดอร์จุดประกายความหวังให้กับแฟนบอลเดอะคอปทั่วโลกและทำให้ค่าตัวที่อาจสูงถึง แปดสิบห้า ล้านปอนด์ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาในทันที ยิ่งไปกว่านั้นสไตล์การเล่นของเอกิติเก้ยังดูจะเข้ากับระบบของอาร์เนอร์สล็อตและเข้าขากับโมเมดซาลาห์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเขามีความยินดีที่จะขยับออกไปเล่นด้านข้างเพื่อดึงตัวประกบและเปิดพื้นที่ให้ปีกตัดเข้ามายิงประตูซึ่งเป็นท่าไม้ตายของซาลาห์มาตลอดอาชีพ ด้วยความสูงถึง หกฟุต สาม นิ้วเขายังเป็นเป้าหมายชั้นยอดในลูกกลางอากาศสำหรับการครอสบอลจากฟูลแบ็กตัวใหม่ทั้งเจมี่ฟิมปงและว่าที่นักเตะใหม่อย่างมิลอสเคอร์เกสแม้ค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์อาจจะดูสูงแต่หากคำกล่าวของเชเนเดอร์เป็นจริงแม้เพียงครึ่งเดียวการลงทุนครั้งนี้อาจกลายเป็นการซื้อตัวแห่งทศวรรษของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ ฟิมปงมั่นใจแทนเทนส์ที่ลิเวอร์พูลได้ ฟิมปงนะครับมั่นใจแทนเทนส์ที่ลิเวอร์พูลได้แน่ จิมมี่ฟิมปงนะครับมั่นใจว่าจะสามารถเข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนที่ลิเวอร์พูลได้ จิมมี่ฟิมปงนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตหลังจากย้ายมายังลิเวอร์พูลทั้งในแง่ความฝันของครอบครัวที่กลายเป็นจริงในการได้มาสวมเสื้อหงส์แดง ซึ่งพรีเมียร์ลีกนั้นเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกที่ตัวเองเติบโตมาในแมนเชสเตอร์จึงตั้งเป้าหมายเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆว่าอยากกลับมาเล่นอังกฤษให้ได้โดยเจ้าตัวสัมผัสแชมป์มาแล้วกับเบเออร์เลเวอร์คูเซ่นการได้ย้ายมาอยู่กับทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลยิ่งเพิ่มความพิเศษขึ้นไปอีกด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะครับยังได้มีการถามถึงการเข้ามาแทนที่ในตำแหน่งของเทนส์อเล็กซานเดอร์โนที่ย้ายไปเรอัลมาดริดโดยฟิมปงก็บอกว่า เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่ต้องมาสานต่อความสำเร็จแต่นี่คือลิเวอร์พูลเขามั่นใจว่าจะสามารถเติมเต็มช่องว่างนี้ได้เมื่อร่วมงานกับทีมที่ดีและเขามีความเชื่อมั่นในตัวเองว่ามีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ชนะ นอกจากนี้ดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับยังได้พูดถึงเพื่อนรักอย่างฟลอเรนเวียตที่ย้ายมาร่วมทีมด้วยกันอีกครั้งที่ลิเวอร์พูล เวียตเป็นคนที่ยอดเยี่ยมทั้งในและนอกสนามมีบุคลิกและทัศนคติที่ดีแฟนพรีเมียร์ลีกจะต้องหลงรักได้อย่างไม่ต้องสงสัยและจะยิ่งยกระดับความเข้มข้นของการแข่งขันได้ด้วย ส่วนเรื่องความกดดันที่ต้องเผชิญฟิมปงบอกว่าเวียสรับมือได้สบายเพราะเพื่อนของเขาคนนี้ชอบความกดดัน นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ